ก็จะเห็นได้ว่าก้นตู้นะครับสกปรกเอามากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะปล่อยชักเกอร์ไป2ตัวนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนี่นะครับเพื่อนๆนะ ถ้านึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะครับก็นึกถึงช่องผมไว้ช่องแล้วกันครับเพื่อนๆครับ ก็ตู้84นิ้วของผมเนาะก็ รันน้ำไว้สักพักนึงนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้นะ ขี้ตะไคร่นะมันเกาะ ก้นตู้นะเยอะเอามากๆเลย ผมก็เลยแบบจะทำคอนเทนต์นะว่า เจ้าปลาชักเกอร์นะ หรือว่าเจ้าปลาน้ำผึ้งนะครับถ้าใส่ไปสักอาทิตย์นึงเนี่ยมันจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะเพื่อนนะ อาจจะช่วยเราได้ไม่มากก็น้อยแหละ เดี๋ยวผมจะ ทำรีวิวนะ ว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่1วัน2วัน3วัน4วัน5วันเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะเพื่อนๆนะโอเคเลยก็ ผมซื้อปลาชักเกอร์นะครับ มา2ตัวเนาะโอ้โหแบบตัวใหญ่มากๆก็คิดว่าแบบตู้84เนี่ยมันต้องแบบ พอแล้วแหละ ต้องเพียงพอแหละตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะแต่เป็น ชักเกอร์แบบบ้านๆนะไม่ใช่แบบตระกูล L หรือตระกูลอะไรนะไม่มีสายพันธุ์หรืออะไรหรอก เป็นแบบชักเกอร์ธรรมดา ผมก็จะเอาไปลงแบบดูดตะไคร่น้ำนะดูดสิ่งสกปรกต่างๆในตู้เนาะ นี่ ก็ จะบอกว่า แพงก็แบบโคตรแพงเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าผมเดินจตุจักรมาตลอดเนาะ ตัวนี้ครับตัวละ80 บาท ถ้าไปเดินจตุจักรนี่40 บาทนี่ก็แพงมากแล้วเพื่อนๆโอ้โห เดี๋ยววัดกันว่าเท่าไหร่ ความใหญ่นะความยาวไม่ใช่ความใหญ่ โอ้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  ประมาณ7นิ้ว7 นิ้วครับ เนี่ย7นิ้ว ก็โอเคเลยก็ กลัวว่าถ้าซื้อเล็กกว่านี้นะครับจะโดนพวกปลามังกรกินเนาะก็เลยเอาแบบไซส์ใหญ่ๆมาหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ครับก็2ตัว150 บาทนะ ผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ราคาก็ค่อนข้างโดดไปนิดนึงไม่ใช่พวกแถวกรุงเทพเนาะ ถ้าใครเดินจตุจักรอยู่ก็จะรู้ราคาเป็นอย่างดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์นะครับว่า1วัน2วันถึง7วันเนี่ยแหละว่า ปลาชักเกอร์เนี่ยมันช่วยเราได้มากแค่ไหนนะ อะไรประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับก็เดี๋ยวไปปล่อยปลากัน ก็หลังจากที่เรานะครับซื้อเจ้าชักเกอร์นะครับไซส์ประมาณ7นิ้วนะตัวละ80บาทนะ2ตัวก็160บาทเนาะค่อนข้างแบบแพงไปนิดนึงเนาะแต่เป็นร้านต่างจังหวัดนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ร้านในกรุงเทพนะ ก็จะมาปล่อยในตู้84นะครับ30 30นะตู้ใหม่ของผมนะครับ ก็เลี้ยงมังกรไว้2ตัวแล้วก็เป็นปลาเมดนะพวกปลาตะเพียนนะครับ หางไหม้นะอะไรพวกนี้เนาะรวมๆกันอยู่นะ ก็เดี๋ยวมาปล่อยปลากัน ก็เดี๋ยวมาดูสภาพตู้นะเพื่อนๆ ก่อนปล่อยชักเกอร์นะครับ ก็จะเห็นว่า ก่อนถึงช่องกรองนะครับเป็น รอยคราบน้ำนะคราบตะไคร่นะแบบหนามากๆเลย ก็เดี๋ยวผมจะลงไปนะครับ7วันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันดีขึ้นแค่ไหนนะเพื่อนนะในการปล่อยปลาดูดลงไปเนี่ย มันช่วยเราได้มากแค่ไหนดีกว่า ก็นี่คือสภาพตู้คร่าวๆนะเพื่อนนะ อันนี้คือวันที่1นะครับ ก็ยังเห็นว่า คราบขี้ตะไคร่นะยังฝังกับกระจกอยู่นะอันนี้แบบ มันเป่าไม่ออกแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าเป็นคราบเต็มไปหมดเลย นี่วันที่1นะครับ นี่อันนี้คือเจ้าชักเกอร์นะพระเอกของเรา พ่อบ้านแม่บ้านประจำตู้นะครับก็เป็นชักเกอร์ธรรมดานะครับไม่ใช่ตระกูล L อะไรนะ ก็เน้นตัวใหญ่นะผมคิดว่าตัวใหญ่มันจะสามารถ กัดกินได้เยอะฝ่าตัวเล็กนะเพราะตู้มันก็ค่อนข้างกว้างนะครับก็ลงไปแค่2ตัวพอ เพราะว่า เดี๋ยววันไหนไม่มีขี้ตะไคร่แล้วกลัวมันจะไปกัดเกล็ดปลาหรือตัวปลาอะไรอย่างนี้เนาะไม่รู้ว่ามันจะไปกัดหรือเปล่านะครับ เห็นเนี่ย มีคนเคยบอกไว้เนาะว่า มันจะดูดพวกเกล็ดปลาตาปลาอะไรแบบนี้เนาะ ก็กันไว้ก่อนนะไม่แม่นนะก็จะเห็นได้ว่าหน้าเครื่องทำคลื่นครับจะใสกว่าฝั่งนู้นเยอะเลย เพราะว่ามันจะเป่านะครับพื้นไปด้วยเนาะแต่ฝั่งนู้นนะลมก็จะค่อยไปนิดนึงนะครับก็เลยเป็นคราบติดพื้นเนาะ อันนี้คือวันที่2ครับเพื่อนๆดูวันที่2นะครับ ดีขึ้นมานิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ7วัน7วันนะครับชักเกอร์นี่จะช่วยเราได้มากแค่ไหนนะเพื่อนนะ อันนี้คือวันที่3แล้วนะเพื่อนๆ ก็จะเห็นได้ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะ คราบตรงหน้ากองเนาะที่ตัวทำคลื่นเป่ามาไม่ถึงนะ ก็ดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ3วันแล้ว นี่แค่ปลาชักเกอร์แค่2ตัวนะเพื่อนนะ ทำงานอย่างดีมาก ก็นี้นะครับก็เป็นวันที่7แล้วนะครับที่ผมปล่อยชักเกอร์ลงไปนะ2ตัวเนาะไซส์7นิ้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่าผมไม่ได้ถ่ายวันที่4ที่5ที่6มาเนาะ ก็มาถ่ายวันที่7เลยแล้วกัน ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จากวันแรกเนาะที่แบบ ขี้ตะไคร่เศษฝุ่นนะครับเกาะกระจกแบบหนาๆนะ ก็จะเห็นว่า มันดีขึ้นมากเลยนะเพื่อน ดูดิ รอยฝุ่นหายไปเยอะเลย แทบที่จะไม่เห็นเลยครับ ถ้าเป็นพวกตระกูล L นะผมว่าจะดูดดีกว่านี้อีก นี่ครับพ่อบ้านของเรา พ่อบ้านกับแม่บ้านนะ ก็ถือว่าโอเคเลย กับราคานี้นะดูหน้าตู้กรองไม่มีฝุ่นแล้วเพื่อนๆไม่มีขี้ตะไคร่อีกแล้วนะ เพราะผมเปิดรันน้ำไว้เป็นอาทิตย์เนาะมันก็จะมีพวกขี้ตะไคร่นะครับโอ้โหเกาะเต็มไปหมดเลย ถือว่าโอเคนะเยี่ยมเลยผ่าน ก็ แปลว่าพวกปลาดูดปลาชักเกอร์ปลาน้ำผึ้งนะครับมันดูดขี้ตะไคร่ได้จริงๆนะเพื่อนๆนะ ก็ไม่ใช่คำพูดนะครับที่พูดต่อๆกันมานะผมก็มาพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นนะว่า มันใช้งานได้จริงๆนะพวกปลาชักเกอร์ปลาดูดปลาน้ำผึ้งเนาะ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ราคาก็ตัวหนึ่งก็ไม่แพงครับเพื่อนๆหลัก10 บาท ตู้เราก็จะสะอาดแบบนี้ แต่ว่าเราก็ต้องมี ที่ขัดกระจกนะที่เป็นแม่เหล็กนะ ร่วมช่วยด้วย เพราะว่าบางทีชักเกอร์ก็ จะดูดไม่ 100% หรอกประมาณ 80% ช่วยเราได้เยอะเลยแล้วหน้าตู้เราก็ต้องขัดเองนะอะไรแบบนี้นะช่วยเขาเนาะบางทีเขาก็ ขัดไม่ได้สะอาด 100% ประมาณนี้ดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ใครนะก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับนึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะครับก็นึกถึงช่องผมนะครับไว้ช่องแล้วกันครับเพื่อนๆครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ